เพิ่นว่าจังซั่นเดียวเว้าตามเพิ่นน่ะไป
อ่า อ่า
สามตัวเพิ่นก็ให้มาแล้ว
เฮ้ย
จังซั่นตัวหรือจังไดบุ
ครับผมเอากำลังยางมาพอดีน้องไผ่กับพ่อศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับผม เอาเสด็จ ชมบรรยากาศ ให้พร้อมกันนะครับเนาะ เป็น ที่เก่าที่เดิมครับอยู่ ด้านหลังของวัดกันที่ครับผมเพราะว่าในบ้านเพิ่นบ่ให้ทำคลิปนะครับเนาะ นี่คือกำลังไปหาหมองนั่งด้วยครับเด้อ
ศูนย์ครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่าอ่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม อืม
จวดจาดฟาดบึ้ม
อ่า
แต่แน่พี่น้อง
เอา
พูดพี่หักขาดที่ขาดแต่ทั้งหมดนะฮะไหม
เออ
อ่ะ
เป็นจังไดพ่อผู้ชีพขาวเพิ่น
นั่ง
ไปหาเพิ่นอีกบ่
ไป
โอ้
ไปมันขึ้นวัน
ไปเมื่อคืนวานเนี่ย
เออมันขึ้นไปแม่น เพิ่นอยู่พี่มา
โอ้เมื่อคืนวานไปหาปู่ชีพขาว
เออ
เออเมื่อคืนนี่ปัดปู่โพผัดมา
มา
เอา
โอ้ปะทะเลยบาทเลย
ปะทะกันเลย
อ่า
ปู่ชีปะขาวปะทะปู่โพครับพี่ซีครับผม มาฟัง
แต่ว่าเราก็สิบวชเน้นนั่นล่ะ
เออแล้วว่า
เออวันที่ สามสิบสองวัน
เออ
สามสิบสองวัน
พูดไอ้พ่อสิบวชเน้น
นี่ทั้งนี้ละ
ปู
ผู้ผาขาวนี่ละ
ปูผาขาว
เออสิบวชเน้นเพิ่นยังบอกเพิ่นยังบอกอยู่นี่
สีบวชเน้น เออแม่นอยู่คนว่าสีบวชเน้นวันที่สามสิบสอง
มัน เออ สามสิบสองเพิ่นสิบวชแต่ว่ามันบวชเน้นน่ะ
สามสิบหก
สามสิบหกองค์
อืม
โอ้โอ้ตอนนั้นว่าบวชเน้นสามสิบหก
เออ
อืม
ได้มือแล้วมือนี่
ได้มือแล้วมาบวช
สีบวชวันที่สามสิบสอง
เออมัน
มัน
ได้มือแล้ว
มันมีบ่ล่ะ เอฟ ซี วันที่สามสิบสอง เอาฟังคักๆด้วยครับเด้อ คุยกับปู่ชีปะขาว นะ
เป็นยังไงก็พ่อ
เอาว่าให้ไล่ละเอียดเลยพ่อว่า
เพิ่นสิบวช เพิ่นสิบวชเน้น
คน
สามสิบหกองค์
อืม
อ่า
เน้นน่ะ
อืม
แต่ว่าวันที่สามสิบสองว่าท่านเพิ่นว่าเนี่ย
โอ้
เป็นมือได้กำหนด
ได้กำหนด
อืม
อืม
เนียนนี่เนียนน้อยบ่พอคือเนียนใหญ่
เน้นกะสิซ้ำรุ่น บักไผ่นี่ละ
โอ้
ซ้ำซ้ำ
อืม
เนียนน้อย
มาไพ่นี่
เออซ้ำหมอไผ่นี่ละ
อืม
เน้นน่ะ
อืม อืม
อืม
เพิ่นสิบวชบวช
เพิ่นสิบวชเน่น
อืม
บวชเน้น
วันที่เท่าไหร่ก็
สามสิบสองว่าท่าน
ไอ้ยะ
อืม
เดือนหนึงมีสามสิบมื้อเดือนหนึงมีสามสิบเอ็ดมื้อเท่านั้น
บวช เออ เออ
เออเพิ่นวางจันนี่
บวชเนียนสามสิบสอง
อืม
เออ
วันที่สามสิบสองแต่ว่าบวชสามสิบหกรูป
เพิ่นว่า
เออบวชสามสิบหกรูปดิ
อืม
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องของการบวชพี่น้อง
เอา
การบวช
อ่าเรื่องของการบวช
อ่า
นี่นะ
อ่าปริศนาเนาะ
อ่าเป็น
พอเพิ่นบอกมาสั้น
นะ เพิ่นมาเพิ่นว่าจังซั่นเดียวเว้าตามเพิ่นน่ะไป
อ่า อ่า
อืม
อืม
แต่ว่าสองตัวลัง ปวดปวดได้ยินว่าเอามาฝากแล้วตัวไหนพอ
<coughs> สองตุลางนั่นบ่
อ่าที่เพิ่นให้มาน่ะต้องวด
อะไรล่ะเขาลืมเลยนี่เหรอ
สองหาบอกมันเท่าไดก่อน
เออห้าสองห้าสอง
เออ
ห้าสอง
น่ะ
เอา
ห้าสอง
อ่า
เพิ่นเพิ่นต้องวัน
หาสองตัวเดียวพดพด
เรียกปวดปวด
อ่า
อืม
ห้าสองสิ
ห้าสอง
อืม ให้มาต่องวดได้พี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อเก็บทุกเม็ด
อืม ครับผมอืมเพิ่นเว่าอย่างนี่เก็บทุกเม็ด
<laughs> อ่า อย่าถิ่มเด็ดขาดพี่น้อง
อืม
อ่าเดี๋ยวสามตัว
สามตัวเพิ่นก็ให้มาแล้ว
เนาะที่ เฮ้อ
ให้มาแล้ว
ที่
เออ
ปูชีปลาขาวเนี่ย
เออที่ปะขาวให้ไว้เจ็ดสี่สอง
โอ
โอ้้บาทนี่ เอฟ ซี เอ้ย
อืม
เพิ่นให้มาแล้วเจ็ดสี่สอง
เออ
อืม
สิเอาเงินจำนวนนี้ไปบวชเน้น
อ่า
จังจังจันตัวหึจังไหนบุ
สิ เออสิเอาเก็ตสี่สองนี่บ่ไปบวชเน้นพอ
วางฉันหึจังไหนบุนี่
อืม
อืม
เป็นที่บวชเน้นนี่แหละบวช
อืม
อ่า
นี่ละวันที่สามสิบสองว่าท่าน
เออ
ว่า
มันมีบ่สามสิบสอง
เออ
อ่า
อืมแม่นดีอ่ะ
จะบวชเณรวันที่สามสิบสองจำนวนสามสิบหกรูป
เออ เออ
อ่า
แต่ว่า สำสำหรับตัวเลขให้มากคือ ตัวเลขก็พอลืม
เจ็ด
เจ็ดสี่สอง
สี่สอง
เจ็ดสี่สอง
เลขสามตัว
เลขสามตัว
อืม
ให้มาคือเจ็ดสี่สอง
อืม เลยมันครบไปเลยตอนนี้ทั้งสองตัวเลยสามตัวเลย
อืม
ได้ครบแล้ว
อืม
ตัวเดียวผดผดล่างคือห้าสอง
อืม
เอา มือนั่นตัวเดียวผดผดล่างคือห้าสองห้าสองครับพี่ครับส่วนที่ว่าเน้นสามสิบหกรูปกับบวชวันที่สามสิบสองนี่เป็นปริศนาเด้อครับเด้อ
เป็นปริศนาธรรม
อืมเป็นปริศนาธรรมนะครับ
อืม
จักตุด
แสดงว่าได้ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวมาเลย
เออได้เพิดแล้วทั้งสามตัวสองตัว
เพียงแต่ว่าให้ไปหาเท่านั้น
เพิ่นบอกอีหยังนำแน่พอ
โอ้แต่ตอนนี้แล้ว
อ๋อ
เพิ่นกันนี่มันเพิ่นว่าเลย เออมือสามสิบสองนี่สิบวชเนี่ยในโตออกมานำเนื้อนายว่ามาเป็นหมู่เป็นพวกกันมัน
อ่า
เป็นเจ้าโกกเจ้ากลางน้ำแนวท่านเป็น
เออ
หมู่เป็นพวกว่า
เป็นว่า
เออเพิ่นว่าเพิ่นให้ไปบวช
อืม
หาเพิ่นคุ้มเขาคุ้มบ่เป็นไปคุ้มให้เน้นแน่ว่าซั่น
โอ
อ่าเรียน
เอ้ามันบ่
้
บวชไหม
แม่นพระนี่ว่าซั่นต้องให้พระเนี่ยคุ้มเอาว่าซั่น
ซ้ำ ซ้ำ
เออ
ซ้ำน้องซ้ำน้องไผ่นี่ดิพี่น้องซ้ำ
อืม
จำน้องไผนี่ล่ะ
ที่กลุ่มๆซ้ำนี่
อื
สามสิบสองคนทอกันหมดทุกคน
ม เออ
อ่า
เสมอกันอยู่
โอ้ทอกันหมดทุกคนเลย
เสมอกันเลย
เออทอหมดบ่อ้วนบ่
บาด
ซ้ำน้องไผ่นี่พี่น้อง
ปี้บ่หยังกันบางแซมกันหมด้บ่สูงบ่ต่ำได้กันหมด
โอ อืมโทษโทษโทษ
เครื่องสามสิบหกคน
อืม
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 พอกันเบิดเลยนี่มีปัญมีเป็นเป็นเชื่อปริศนาเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
ให้พิจารณาเบิ่งเอา
เออ
เพิ่นก็เว้ามาจังซั่นก็เว้าไปตามจังซั่นฟัง
เออ
อืม
อืม
เบิ่งเอา
อืม
พิจารณาออก
พิจารณาเอา
เออครับผม
จงฟังดีๆนะพี่น้องฟังพอศูนย์เพิ่นบอก แล้วจะมี
พิจารณา อันสองเบิ่งคัก
ที่เด็ดอยู่หั่น
เออ
อ่า
เพิ่นบอกมานี่ก็เป็นปริศนาแน่น้อยคือยังอิงต้นโพเนาะพ่อเนาะโอ้
อ่า
เออพี่อิงต้นโพนล่ะ
เออ เออ
ชั่วโมงนึงนั่นล่ะ
เออ
อ่า
อิงต้นโพชั่วโมงหนึงน่ะเป็นเท่าไรเราสั่นหกสิบนาทีอ่ะ
อ่า
เห็นบ่พี่น้อง
ออกมาก็
อืม
เห็นบ่ก็สิเฝ้าถึงซั่นล่ะ
เออ เออ
อันนี้ก็พิจารณาเอาเอง
อันนี้ก็คือการบวชเณรสาสิบหกลูก
อืม
แต่ว่าบวชวันที่สามสิบสอง
อืม
วันที่สามสิบสอง
เออ
นี่ล่ะเป็นปัญหานี่ล่ะ
แต่ละเดือนมีสามสิบยี่สิบเก้าหอดสามสิบเอ็ด
เออ เออ
พี่น้องกับพิจารณาเอา
บาดนี้มาปล่อยเลขปล่อยเลขสองตัวล่างห้าสองผลปด
พิจารณาเอา
ไอ้ยะ
อืม
เออ
พิจารณาเอา
มาปล่อยเลขสามตัวอีกเจ็ดสี่สองอีกบาดนี้ เอฟ ซี กับพิจารณาฟังดีๆนะครับเด้อ เป็นเซียวพ่อศูนย์แม่นบ่
เที่ยวกัน
อื
ตั้งแต
ม่
เพิ่นมาจ้างผมไปนอนอยู่ สวนยาง
มันผู้นี้ว่าเถอะ
ผู้นี้นะ
หัวมาใส่หูจำนาก็ได้ปั๊บเลย
เออจำนาได้
เออ
ตะกี้บ่จำบ่ได้แล้วหัวบ่ออกมาเนาะเอาหัว
เออ
ไว้ทั้งอินพุ่น
มาจะตัวหัวบ่มา
อืม
บ่มา
รอบนี้มาทั้งหัวทั้งตัว
มาเมื่อ
อืม
โอ้ยก็เป็นตาย่านแต่พ่อ
ก็ได้จำกันได้อยู่นี่
มาจะตัวนี่
มาจุดก่อนนี่มันมาแต่ตู่หัวบ่มีเลยนะแต่ว่าเว้าได้
อ่ะเว่าได้
เออ
สื่อสารกันได้
สาร
เออ
ประสานกันได้
เออ
งวดนั่นละงวดมันออก ศูนย์หกว่างหันละ
อ่า
อืม
หัวบ่มีน่ะมาตอนนั้นละ
ครับผม อันนี้เป็นของปูปูชีปะขาวเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่ามันก็ที่กับเขา
อ่าครับผม สำหรับปูชีปะขาวนะครับเด้อ เขาก็สิได้แยกคลิปให้ปูโป้ปูชีปะขาวเด้ อ่ะ
รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
นี่
นี่อะไร
นะ
เนี่ยอะไร
ว่าท่านได้แล้วแล้วได้
อืม
ตัวแยก
<laughs> เออ
จะจัดจะจะหรอ
เออพูดได้แล้วก็เอาไปก่อนตัวเนาะ
กักกักกักก็สิแลนนี้
เออ
โอ้บ่ว่าจังไหนแม่นบ่พอสามตัวคือเจ็ดสี่สอง
เจ็ดที่สอง
อ่า
นี่เท่านี้
ถือได้บักง่ายบ่ว่าบ่พอ ถือได้บ่คือจังไหน
กับ กับแกก็ว่าอยู่
อ่า
งวดนี้นะก็ ให้เพิ่นพิจารณาข้างล่างเอาเด้อว่าท่าน
เฮ้อ
ข้างล่างพิจารณาเอา
โอ้
เรียกซุ่มบอกไปนะ
โอ้
ให้พิจารณาทางล่าง
เออพิจารณาล่างเอา
โอ้
อืม ว่า
ให้เบิ่งพิจารณาหาเบิ่งเอาว่าท่าน
เออ โอ้
นี่สองอ้อยต้อยละพอสี่สองหาสองเจ็ดสอง
เออ เออ
นั่นล่ะ
สามสอง
อ่า อ่า
เออ
ติดสองนี่
เออติดสองมัด
ที่สองเมื่อ
อ่า
สามสองสี่สองห้าสอง
อ่า
อืม
หกสองเจ็ดสองโอ้ยมีหอดเบิดเลยครับ
เออ
เอฟ ซี ครับผม
มาก็สิมาหาสอง
เนอะ
เออ
เออ
มาก็สิมาหาสอง
มากับสิมาหาสอง
เออมาแห้งกว่าหมู่
โอ
โอ้้
เป็นลางกัน
อ่า
แกว่ามาแห้งกว่าหมู่แม่นหาสองเลยนายว่าซั่น
โอ
โอ้
้
อืมเอา
แต่ว่าล่างบุญบ่บอก
อืม
เออ
อ่า
แต่พิจารณาอีกเอาเอง
อ่า
ฟังคักๆเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
ปีนของปีนไงอยู่หันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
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 มาแห้งกูมึงเป็นหาสอง
หาสองมาแห้งกว่าหมู่
โอ้
ปัดทุก
อื
จากล่างจากบนหันบ่บอกเพิ่น
ม อ่า
เออ
เดี๋ยวแต่สิพิจารณาเอาเอง
ครับผม
อืม
โอ
ผู้ใดพิจารณาได้ก็ได้ผู้ใดพิจารณาบ่ได้ก็คือว่า
้
เออแล้วแตา
ลม
อ่า
บุญแล้วนั้นพอเนาะ
เออแล้วจะบุญจะกรรม
ครับผม
เกิดจะบุญไทยบุญมั่น
เออเท่านั้น
บุญหน่อยบุญหลาย
แกก็บอกท่าน
อ่า
สุขมาแล้วด้วยเป็นเศรษฐีครับผมื
อ ม นี่ประมาณนั้น
สอง
อืม
สิพอ
หาสองนี่มาแห้งนี่ดี
โอ
โอ้มาแห้งเลยเจ้
้
เออแต่ว่าจักสิลงสูงระว่างนั่น
อืม เออ
แกบ่บอก
อืมอืมแต่ว่าพิจารณาลางว่าติ
เออพิจารณาล่างแกว่าแก
ห่วยป่านนี้แล้วบ่ชัดเจนจังไดป่านนี้เนาะ
เออ
ชัดเจนเป็นเลยพี่
อืม เออ
แต่ว่าแกบ่บอกว่าล่างว่าบนแต่ว่าพิจารณาล่างอย่างเดียว
เออ โอ้
ให้ล่าง
เออ
ให้ล่างคือนั่นแหละมาแห้งคือหาสองว่าท่าน
เออ
อืม
คืองวดว่าหันละนั่งพิงต้นโพ
อืม
กะล่างอืมนะครับ เอฟ ซี ครับผม
ชัดเจนเป็นเลยตัวเนาะเอาจะไหนอีก
นะ อืม
เบิ่งเอาพิจารณากันเอาเอฟซีกับ
อืม ครับ
ไปเบิ่งกันเอา
ครับ
อ่า
ผมก็เว่าตามเพิ่นแกมาบอกนั่นละ
อ่า
สุขมันลำด้วยเป็นเศรษฐีด้วยครับ
เอา
เอฟ ซี ครับผม
เจ็ด